ร้านชาบูชาบูที่เรียกว่ากำลังเป็นกระแสมากในญี่ปุ่นราคาถูก
ใน เนื้อหมูไก่ใช้ทั้งหมดของคนญี่ปุ่นนะครับ
อืม
อืมเนี่ยใหญ่มากโอ้สุดยอ
โอ้ดูนี่ ชิ้นใหญ่มากโอ้คิวไหมล่ะใครยังไม่ได้กินข้าวก็คือขอประทานอภัยด้วยนะ
ด どうもどうも
แล้วมา มาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่อง
kinyuud
ดีนั่นเองนะคะ
はいはい
วันนี้นะคะมาอยู่กันที่ชินจูกุขณะนี้วันนี้นะคะกิกามิจิเรามีร้านชาบูชาบูที่เรียกว่ากำลังเป็นกระแสมากในญี่ปุ่นเพราะว่าสามารถมานั่งกินคนเดียวได้และที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นเนื้อเป็นหมูเป็นไก่ของร้านนี้เนี่ยราคาถูกและที่สำคัญใช้ของญี่ปุ่นทั้งหมด
はいよこちらใน โอ้โหสุดยอด
โอ้โหแล้วอยู่ใจกลางก็ซิล่าห่างง่ายขนาดนี้ไปดูพร้อมกันเลยดีกว่า
こちらこちら行きましょう
ร้านนะคะหาง่ายมากอยู่ใต้ตึกที่มีก็อดซิลล่านั่นเองนะคะทุกคนก็ไปเดินหากันได้เลยเพียงแต่ว่า
นี่ こちらนะครับ
ครั้งนี้เนี่ยร้านนี้ system ของร้านนะแบบ แปลกใหม่ไม่เหมือนใครด้วยนะ
นี่
เดี๋ยวเราค่อยไปอธิบาย system ในร้านกันอีกทีไป ดูร้านก่อนดีกว่า
はいよ
ร้านอยู่ตรงไหน
ไม่รู้
มาครั้งแรกเหมือนกัน
ฮาอยู่ฮาอยู่โอ้มีแล้วมีแล้วชูแล้วชูแล้ว
ที่รู้ก็คือตอนนี้นะคะเราอยู่ใต้ตึกก็อดซิลล่าเลย อยู่ที่ชั้นหนึ่งเลย
อืมจะหนึ่ง
เราก็เดินหาเจอยัง
อืมชูแล้ว
อ๋อเจอแล้วร้านนี้เข้ามาในร้านแล้วจ้า เว้ยนี่เขามีหม้อของตัวเองอย่างนี้เลยอะ มีหม้อแล้วมีซอสแบบนี้เลยนะ มาแล้วนะคะทุกคนดูดิโอ้มาเป็นชุดแบบนี้นะคะ
มาแล้วจ้าสุดยอด เนี่ย
แต่ข้อดีก็คือเราสามารถที่จะเลือกเองได้นะ
ใช่มีหมู
ไม่ว่าจะ ใครชอบกินผักเยอะก็ผักเยอะก็ได้หรือว่าชอบกินเป็นเนื้อก็เนื้อเยอะแบบนี้ก็ได้
ใช่เนื้อเยอะๆก็ได้นะครับ
หรือว่าไม่รู้ว่าจะคิดยังไงจะสั่งเป็นเซตของมิจิเนี่ยจะเป็นแบบเซตนะคะที่ เหมือนกับว่าเขา fix ไปเรียบร้อยแล้วว่าเซตนี้จะมีข้าวมีผักมีเนื้ออะไรบ้างนะคะดีมากเลยนะกิ๊กก็ชอบมากหรือว่าใครแบบไม่กินผักก็สามารถที่จะสั่งเนื้ออย่างเดียวก็ได้เช่นเดียวกัน
เนี่ย ใช่ไม่มีผักก็ได้นะครับ
โอ้โหไปถ้างั้นเดี๋ยวลองเริ่มกินก่อนดีกว่า
โอ้โห นี่
ของมิจิมีอะไรบ้างเนี่ย
ไม่จะมีกาルビเนื้อญี่ปุ่นนะครับแล้วก็หมูญี่ปุ่นด้วยหมูสามชั้นนะครับ
โอ้โหน่ากินมากแต่ว่าตรงข้างหน้าโต๊ะเรานะคะเขาจะมีเหมือนกับเป็นเป็นซอสใช่เขาก็จะมีอันนี้เป็นอะไรต้นหอม
ต้นหอม
มันมีต้นหอมไหมคะ
ใช่พนักงานบอกว่าต้นหอมใส่พอนสึนะครับ
อ๋อต้นหอมเอาไปใส่กับซอสพอนสึนะคะอันนี้จะอร่อยแล้วก็จะมีเกี่ยวกับพวกพริกมีพริกไทยอะไรพวกนี้ไว้ให้แล้วแต่เลยว่า
แนะนำนะครับ อืมกระเทียมเนี่ย
เราจะชอบเลือกกินอะไร อ่าแต่ว่าชาบูนะทุกคนมันก็จะมากับซอสพอนสึก็จะต้องใส่กับหอมแบบนี้นะคะกิ๊กเป็นคนที่แบบว่าชอบกินผักมากกิ๊กก็เลยสั่งแบบผักไซส์ M มา
ใช่ใส่เอ็มนะครับ
ใช่หรือว่าใครที่คิดว่ากินได้มากกว่านี้ก็สั่งไซส์ L ไปเลยก็ได้นะคะ
อืม
นี่ทุกคนอันนี้คือที่กิ๊กสั่งมานะคะจะเป็นผักนะคะอันนี้ไซส์ M มีผักแบบหลากหลายสีมากถือว่าโภชนาการดีมากเลยเนี่ยอันนี้เนี่ยข้าวเราก็สั่งมาเป็นแบบธรรมดานะคะเราเลือกได้ว่าจะแบบกินเยอะกินน้อยอะค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นหมูหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมแล้วนี่เป็นไก่แบบสไลด์มาแบบบางๆแบบเนี้ย
บางมาก
เอออันนี้สั่งมาพิเศษอันนี้จะเป็นเนื้อแบบว่า
วากิวคุโรเกะวากิว
อันนี้สั่งมาแบบพิเศษร้อยห้าสิบกรัมคือถ้ากินคนเดียวหมดเนี่ย วันนี้ก็คือไม่ต้องกินข้าวแล้วโปรตีนครับทุกอย่างครบหมดแล้วนะ
อืมเนะ
ไปเมจิลองกินก่อนเลย
อาย
เริ่มจากไส้กรอกเมจินะคะ
ใส่ผักนิดหน่อยก่อน
ใส่ผักลงไป ดีมาก อันนี้คือ มาคนเดียวได้เพราะว่าหม้อใครหม้อมันแบบนี้เลยเห็นไหมเห็นไหมของกิ๊กก็แบบนี้เลยไปลุยกัน
อันนี้สันจังแล้วก็ซอสงานะครับใส่พริกด้วย อร่อยมากนุ่ม กินกับข้าวดีมากนะครับ อืม อร่อยมาก
อร่อยเลยอ่ะ
ใช่อร่อยมากร้านนี้เรียกว่าเนื้อหมูไก่ใช้ทั้งหมดของคนญี่ปุ่นนะครับ ใช่
อืม ทั้งหมดเลยเหรอ
ดีมากใช่ทั้งหมดเลยนะครับ
ดีมากนะคือยุคสมัยนี้นะคะทุกคนแบบอย่างชาบูอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะถ้าเป็นสมัยก่อนก็บางทีก็จะต้องชวนเพื่อนไงว่าไปกินชาบูกันไหมจะต้องรอรวมหลายๆคนใช่ป่ะแต่ยุคสมัยนี้เนี่ยวัยรุ่นใหม่เขาก็ไม่ต้องมานั่งรอใครแล้วเนาะอยากจะกินก็สามารถที่จะมาร้านแบบนี้ได้ก็คือมาคนเดียวเลยกินคนเดียวเลยก็ได้นะคะ
อืม ใช่
และที่สำคัญก็คือไม่ต้องบังคับด้วยบางคนกินน้อยสั่งน้อยก็ได้อยากกินเนื้ออยากกินหมูก็สั่งได้นะคะถือว่าตอบโจทย์ดีถ้าอย่างเมื่อก่อนนะบางทีไปแล้วก็ มีเนื้อไม่มีหมูบางทีคนกินเนื้อไม่ได้ก็ไปไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้กินเนื้อไม่ได้ก็มาได้ไม่มีเพื่อนก็มาได้นะคะ
เนี่ย ทำสบายนะครับดีมาก
อืม แต่นี่คือเนื้อนะคะทุกคนน่ากินมาก
อืม
ชิ้นนึงคือแบบใหญ่มากเลยนะ
เนี่ยใหญ่มากโอ้สุดยอ
โอ้ยดูนี่ ชิ้นใหญ่มากอันนี้คือทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะคะแต่แบบโคตรดีเลยอะ
ด เยอะมากด้วย
ไป ลง
นิดหน่อยพอพอแล้วพอแล้วโอ้สุดยอดละลายนะครับ
ดูดีๆนิดหน่อยพอ ทุกคน น่ากินมาก ได้มาแล้วเนื้อทุกเนื้อวากิว อืม ละลายเลยอ่ะ
ใช่เมื่อกี้ฉับนิดหน่อยก็ละลายนะ
อร่อยมาก ดีมากอ่ะตอนนี้ลองกินกับซอสงานะคะเอาผักกินกับซอสงา ร้อน
<laughs>
อืมไม่เจียวไปเลยไม่เจียวลองชิม
ชิม ชาบูชาบูโอ้นิดหน่อย ฮาวิปนะครับฮาวิ
ห้าวิ
ฮาวิ
คนญี่ปุ่นบอกว่าห้าวิพอนะคะ เราก็ต้องเชื่อเขา
แล้วก็ อื
ว่าไง
ละลายจริงๆอันนี้ก็
นุ่มมาก
เนี่ยเนื้ออันนี้ก็อร่อยนะครับคอมิจิแต่อันนี้ไม่เหมือนกันมากสุดยอดทนสั่งทนสั่ง
ดีกว่าเนาะ
ดีมาก
เออทุกคน
อร่อยมาก
คืออาหารเขาดีมากเลยเนี่ย โดยเฉพาะเนี่ยเลิศมาก ใครชอบกินหมูนี่คืออร่อยไม่เหนียวด้วยนะคะ โอ้โห ดูสิ มาคนเดียวแบบนี้แล้วดูบรรยากาศร้าน บรรยากาศร้านจะเป็นเคาน์เตอร์แบบนี้เลย แบบว่านั่งเรียงกันหนึ่งคนหนึ่งคนหมดเลย
สบายนะมาคนเดียวก็ได้นะ
คราวนี้เดี๋ยวเราจะใส่หมู แล้วก็จะมีไก่นะคะ นี่เขาสไลด์มาแบบบางมาก
บางมาก
ดูดิ
どっから取れんの
โอ้โห
โอ้โห
ไปทีสามสี่ชิ้นเลยก็ได้ไป
อืมสุดยอด
บางมาก ที่แรกกิ๊กแบบ ฮะ อันนี้ไก่เหรอ อย่างเงี้ยแล้วนะ ไก่กับหมูจะต้องเอาให้สุกก่อนนะคะมันจะกินได้
อืม
อืม เนื้อของมิจิก็แบบไม่ธรรมดาเลยทุกคนดู
ใช่อันนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ
ลงไปชาบูชาบูได้เลยนะคะ
ชาบูชาบูชา
ชุดของมิจิเนี่ยราคาเท่าไหร่คะ
ประมาณหนึ่งพันห้าร้อยเยน
ได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ให้เยอะขนาดนี้เนาะ
ทั้งเนื้อทั้งผัก ทั้งข้าวเนี่ยนะ จากเมนูที่ดูในเมื่อกี้นะคะ ร้านนี้แบบว่าราคาแบบไม่แพงเลยทุกคน
ไม่ไม่เป็นนะ
เรียกว่าถูกเลยก็ว่าได้เมื่อกี้ชอบมากเลยนะบรรยากาศร้านเขาดูแบบว่าคลีนคลีนแล้วก็ดูมีความแบบว่าทันสมัยนะคะ แต่ร้านนี้ก็หาง่ายนะ เพราะว่าอยู่ใต้กอซิลล่านะคะอะไรที่แบบเดินมาก็ขนาดกิ้งยังไม่เคยมาเดินมามั่วๆยังหาเจอ คิดว่าทุกคนก็จะต้องหาเจออย่างแน่นอน
เนี่ยหาง่ายด้วยแล้วก็ได้กินวากิวขนาดนี้สุดยอดนะ
ได้กินวากิวขนาดนี้สุดยอดเลยเหรอ
ใช่
อร่อยมาก
อร่อยจริงๆอยากให้ลอง อืมโอ้ยนี่เรามาเป็นมื้อกลางวันนะคะ ดีมากเลยคนยังแบบไม่เยอะมากทุกคนทุกคนแล้วเห็นเครื่องสไลด์หมูเมื่อกี้ปะอันนี้นี่นี่เวลาเราสั่งนะคะ เขาถึงจะเอาพวกไหนเห็นปะเนื้ออยู่ตรงนั้นแล้วเขาจะเอาขึ้นมาแล้วก็มาสไลด์นะ คือเขาจะแบบไม่ได้สไลด์วางไว้เลย
ใช
เนี่ยเขาจะสไลด์สดๆอย่างเงี้ยให้เรานั่นเองนะคะ
่
ปกติไปกินที่อื่นเขาก็จะเป็น feel แบบว่าเอาไปแล้วก็สั่งเซตนี้เซตนี้อะไรเงี้ย บางอย่างเราก็อยากกินบางอย่างเราก็ไม่อยากกิน แต่พออันนี้แบบมา mix เองได้เอออยากกินผักเยอะๆหน่อยว่าวันนี้เราก็สั่งผักเยอะเฮ้ยวันนี้เรา
แล้วก็
อยากกินหมูกินอันนี้ กินเนื้อกินสลับกันนิดๆหน่อยๆแล้วก็เออได้ดีมาก
ถ้านัวอร่อยก็สั่งอีกได้นะครับ
เอาสั่งเพิ่มได้ด้วย
ใช่สั่งได้สั่งได้
หมูก็อร่อยทุกคน ร้านนี้มาได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ แล้วก็มาได้ตั้งแต่แบบกลางวัน กลางวันก็เปิดแหละ หรือใครแบบว่าสนใจกินเป็นมื้อเย็นก็ได้นะ
ในมือเย็นก็ได้
เออ หรือว่ามากลางวันกินหมู มื้อเย็นกินเนื้อก็ได้นะ <laughs> เคยมีคนคอมเมนต์ถามเก๊กว่าถ้าอย่างไม่เคยไปญี่ปุ่นหรือว่าเป็นผู้หญิงมาเที่ยวญี่ปุ่นคนเดียวจะเที่ยวได้ไหม ถ้าความรู้สึกของกิ๊กนะญี่ปุ่นเป็นประเทศที่สามารถมาเที่ยวคนเดียวก็ได้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะคะหรือว่ามาเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกอะไรเงี้ยญี่ปุ่นก็เป็นอีกหนึ่ง choice ที่จริงๆกิ๊กก็แนะนำนะเพราะว่าอย่างร้านอาหารอย่างเงี้ยอย่างร้านเนี้ยเราก็สามารถที่จะมากินคนเดียวได้ใช่ป่ะก็คือว่าสบายๆแล้วร้านคนเดียวเนี่ยในญี่ปุ่นมีเยอะมากแล้วการเดินทางในญี่ปุ่นก็ง่ายมีรถไฟสะดวกสบายนะคะและอย่างก็ปลอดภัยด้วย คนญี่ปุ่นก็แบบใจดีเนาะเพราะฉะนั้นใครไม่เคยมาญี่ปุ่นแล้วก็กำลัง เอ๊ะจะไปเที่ยวคนเดียวได้ไหมชวนเพื่อนก็ไม่มีใครไป ลองมาดู โอ้ทุกคนเนื้อเรายังเหลือเยอะมาก ดูไขมันดิ แค่เอาตะเกียบคีบนี่ก็คือแบบว่า เนื้อสามารถขาดได้เลยนะคะตัวแทนหมู่บ้านอย่าง kinyuud นั้น ก็ยังคีบไม่ได้จ้ะ เลย
ห้าวิห้าวิ
กี่บอกห้าวิ ห้ายังวะ
ได้แล้ว
พอแล้วโอ้ ทุกคนดูนี่โอ้ยดูมันหิวไหมล่ะใครยังไม่ได้กินข้าวก็คือขอประทานอภัยด้วยนะ
อันนี้อันนี้อันนี้นวลดี
สุดยอดน่ากินมาก อันนี้คือแบบละลายอะละลายจริงๆเลยทุกคน อืม เข้าไปในปากก็ละลายแล้วอะ มันดีมาก
ๆほんとห้าวิพอ
อืม ห้าวิ ห้าวิจริงๆเนี่ย
แล้วจะให้ลดน้ำหนักจะลดยังไงก่อน
อร่อยมาก
อืม อร่อยมาก
ตั้งแต่กลางวันมีความสุขมาก
นี่ มีความสุข โอเคทุกคนเป็นยังไงบ้างคะสำหรับชาบูชาบูกินคนเดียวนะคะอร่อยจริงๆอยากแบบแนะนำให้มากินมากๆเพราะว่าอยู่ใจกลางชินจูกุร้านก็หาง่ายนะคะจะมาคนเดียวหรือว่าจะมากับเพื่อนก็ได้และที่สำคัญมาได้ตั้งแต่กลางวันนั่นเองราคาไม่แพงด้วยโอ้โหดีครบครันขนาดนี้แต่ยังไม่ได้บอกชื่อร้านชื่อร้านนี้มีชื่อว่า
อ อร่อยมาก เนี่ย ใช่ครับ Hitori Shabushabu Matsugoro。
ใช่ชื่อตามนี้นั่นเองนะคะสามารถหาได้ง่ายๆเลยก็มาที่ตึกกอซิล่าชินจูกุแล้วก็อยู่ที่ชั้นหนึ่งเดินหาแป๊บเดียวก็เจอนั่นเองนะคะโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อร่อยมากเลยเดี๋ยวมาอีกนะ
อร่อย อืม